นิพิฏฐ์ ปลุกคนใต้ประกาศตัวเป็นไท ล้มบ้านใหญ่ใช้นโยบาย 1 ตระกูล 1 คน 9 กุมภาพันธ์ 2566 นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า การเมืองแบบบ้านใหญ่ประชาธิปไตยตรงข้ามกับระบบอุปถัมภ์เมื่อใด ประชาธิปไตยอ่อนแอเมื่อนั้น ระบบอุปถัมภ์จะเข้มแข็งเมื่อใด ระบบประชาธิปไตยเข้มแข็งเมื่อนั้น ระบบอุปถัมภ์จะอ่อนแอ ระบบอุปถัมภ์จะมาคู่กับระบบบ้านใหญ่ เพราะระบบบ้านใหญ่คือระบบอุปถัมภ์นั่นเอง พื้นที่ไหนสถาปนาระบบบ้านใหญ่ขึ้นมาได้ แสดงถึงประชาธิปไตยอ่อนแอ ประชาชนอยู่ใต้ระบบอุปถัมภ์ ระบบบ้านใหญ่ทางการเมืองในประเทศไทย เริ่มจากภาคกลาง ภาคตะวันออก อาจเป็นเพราะวัฒนธรรมทางการเมืองแต่ละภาคเป็นอย่างนั้น ปัจจุบันบ้านใหญ่ในหลาย ๆ ภาค เริ่มล้มหายตายจากไปเยอะแล้ว ประชาชนไม่ขึ้นต่อบ้านใหญ่ แต่เลือกผู้แทนของเขาเองตามอิสระไม่ขึ้นต่อบ้านใหญ่ กับตาลปัตรที่บ้านใหญ่เริ่มเจริญงอกงามที่ภาคใต้ การเมืองภาคใต้ถอยหลังเป็นเรื่องของการเมืองครอบครัว จากพ่อสู่ลูก จากพี่สู่น้อง จากน้องสู่พี่ ผมเคยใช้คำว่าการเมืองภาคใต้กลายเป็นการเมืองที่ผสมพันธุ์กันเอง จึงได้นักการเมืองภาคใต้ที่อ่อนแอ อาจมีข้อยกเว้นที่บ้านใหญ่มีทายาทที่เก่งและเข้มแข็งจริงๆ อย่าหาว่าผมไม่ชอบบ้านใหญ่ทั้งหมดนะ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างเหมือนกัน คนใต้เราลองประกาศตัวเป็นไทล้มบ้านใหญ่ในภาคใต้กันดีไหม ใช้นโยบาย 1 ตระกูล 1 คนก็พอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.